สวัสดีครับ สวัสดี <laughs> พี่น้อง FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ พบเจอกัน เช่นเคยนะครับ <laughs> ก็ ช่วงนี้ก็เสียงหล่อนิดนึงนะครับ <laughs> ก็ ช่วงเช้านะครับ รดต้นไม้รดอะไรเสร็จก็มาร้องเพลงนะครับ ก็ มีเพลงมาฝากนะครับวันนี้ก็ มีเพลง ก็ร้องไปหลายครั้งแล้วเนาะเพลงนี้นะครับ แต่ว่ายัง ไม่มีคนฟัง ครับ วันนี้มา ร้อง อัดใส่ไมค์ลองดูนะครับ <laughs> เพลงชื่อเพลงว่าอะไรพระเอก อ้ายใหญ่ ย้อนคำข้าวแม่นะครับ รับชมรับฟังเลยนะครับเนาะ อ้ายใหญ่ย้อนคำเขาของแม่ บ่ได้ย้อนคำบอกของเจ้าเด้อนะ มีแต่รถคันห่างบ่มีรถงามแม่เจ้าดอกนะ เอาคำเว้า ของเจ้าโยนทิ่มเข้าป่า สิบ่หัวซาคำบอกของเจ้าเคยเว้าให้อายจังใด สิหลีกทางให้เจ้าพ่อคนใหม่ เด้อนะ อ้ายใหญ่ย้อนคำเขาของแม่ บ่ได้ย้อนคำเว้าของเจ้าดอกนะ เจ้าสิด่า เจ้าสิให้อ้ายก็บ่ฮู้ซา อ้ายสิเอา คำสอนของพ่อแม่ว่า อ้ายสิเอาน้ำตา ของอ้ายเป็นแห่งยาง สู่ต่อ อ้ายมันบ่รวยบ่หล่อ ส่ำเขา ดอกนา อ้ายนั่งก้มหน้าเศร้าผู้เดียว แนมเบิ่งหน้าเจ้าเจ้าก็บ่แนมเบิ่งอ้าย ย้อนคำเว้าของเจ้าเฮ็ดให้อ้ายเป็นจั่งซี้ อ้ายคือโทษคำเขาของแม่ คำเว้าแม่นั่งอ้อยกินข้าว แต่คำเว้าของเจ้าเฮ็ดให้อ้ายแค้นเจ็บแฮงอีหลี อ้ายอย่าย้อนคำเขาของแม่ บ่ได้ย้อนคำเว้าของเจ้าดอกนะ เจ้าสิด่า เจ้าสิให้อ้ายก็บ่ฮู้ซา อ้ายสิเอา คำสอนของพ่อแม่ว่า อ้ายสิเอาน้ำตา ของอ้ายเป็นแห่งยาง สู่ต่อ อ้ายมันบ่รวยบ่หล่อ ส่ำเขา ดอกนา อ้ายอย่าย้อนคำเขาแม่ดอกนะ บ่ได้ย้อนคำเว้าของเจ้าดอกนะ เด้อน้องลา แค่นี้ก่อนเนาะนะครับ <laughs> ค่อย รับแต่งใหม่นะครับ ก็เพลงนี้ก็ แต่งไว้เนาะนะครับ ก็ร้องบ่อยแล้วเนาะเพลงนี้นะครับแต่ว่ายัง ไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ <laughs> อ้ายใหญ่ย้อนคำข้าวแม่นะครับก็ ไปนึ่งข้าวนะครับ <laughs> หิวข้าว ก็ ฝากเป็นกำลังใจนำนะครับฝาก ผลงาน หนังผลงานเพลงด้วยนะครับ งานคลิป นะครับ หนังก็ไวๆนี้นะครับ เรื่องล่าสุดนะครับเรื่องกระเทยนะครับ ก็เอาเป็นหนัง สะท้อนสังคมนะครับ ครบทุกรสชาตินะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม <laughs> ไปเลยนะครับ <laughs> ก็ฝากไว้นำนะครับผลงาน ทางค่ายกกแต้ด้วยนะครับสตูดิโอนะครับ ก็ทีมงาน ทุกท่านนะครับ ทุก แผนกนะครับ <laughs> ก็ กำลังใจ24ชั่วโมงนะครับพี่น้องเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ กำลังใจ ก็ <laughs> แค่นี้ก่อนนะครับอาจารย์นะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับก็ พี่น้อง โชคดีปลอดภัย ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ